สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับรายการคนอึดเวียกสองแม่ลูกจอมป่วนเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะ พี่น้องนั่งอยู่สะพานคือเก่าล่ะค่ะ มาชมบรรยากาศน้ำท่วมแอนฟ้ามืดค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมคือเก่าล่ะพี่น้องพอได้มีคลิปมาเว้ากันพอได้มีคลิปส่งพญายมากเนาะค่ะเนาะไป เดินค่ะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำ
น้ำ
แกง
แกงที่ท่วมแล้วนะคะ คุณจะ
น้ำไหลบ่มาอยู่
แม่พอไปแล้วสัตว์มันไม่ใช่หนักนี้
ฝนก็ตก ฝนก็สิตกน้ำก็ท่วมพี่น้องพุ่นน้ำก็ยังขึ้นมาตรงนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะบรรยากาศก็น่ากลัวอยู่พี่น้องคะอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าที่หล่นมาเนาะพี่น้องเนาะน้ำเปล่าแอมซีล้นตลิ่งออกมานะพี่น้อง
มึงบัตร
บรรยากาศก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคันสิท่วมก็ท่วมให้มันมิดพี่น้องอย่าสิท่วมแบบบ่อยากอายท่วมเนาะ
ของธรรมชาติ
พบกันกับสองแม่ลูกจอมป่วนบ่มีเวียก
ที่มัน ธรรมชาติอ่ะ
รายการคนอึดเวียก
ได้จากคนอื่นเวียกคือกันเลยจ้ะ
แม่น ลูกก็อึดเวียกแม่ก็อึดเวียกมื้อนี้เป็นวันหยุดของลูกแม่ก็หยุดลูกก็หยุดเราสองคนก็เลยมาพบกันกับรายการ
ได้การอึดเวียก
<laughs> คนอึดเวียก
คนอึดเวียก
สองแม่ลูกจอมซ่า
สองแม่ลูกจอซ่า
หนึ่งอ้วนสองผอม
หนึ่งอ้วนอ้วนสอง
<laughs> อ้วนสองนะพี่น้องอ้วนคูณสองนะคะก็บ่มีหยังค่ะกับทายน้ำแกงคือเก่าของดีบ้านหมู่ข่อยตอนนี้ก็คือสิแม่นน้ำท่วมนี่แหละพี่น้องน้ำแกงนี่ล่ะฟ้านี่มืดบ่คะเด้อพี่น้องค่ะบรรยากาศจั่งซี้
ว่าตกเหรอ
ข่อยพะนังเงิบลูกข่อยว่าจักสิตกบ่ตกก็พาลูกมาเดินเล่นเดินชมบรรยากาศธรรมดาแหละเนาะพี่น้องเนาะเราบ่ต้องไปถึงพัทยาเราก็มีน้ำเด้อพี่น้องมีน้ำแกงนะคะ
แมน มีน้ำแกง
ไม่ต้องไปถึงพัทยาเราก็มีน้ำนะคะมวลชนน้ำก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ดอก แกง เขาบ่ต้องไปหาน้ำแกงน้ำเขาบ่ต้องไปอมชลบุรีน้ำทะเลเขาก็มีทะเลธรรมชาติจ้า
เอา ทะเลหยัง
ทะเลน้ำจืด
ทะเลน้ำจืดอยู่ไส
อยู่บ้านโนนเมือง
ตำบล
หนองลิง
อำเภอ
กาลาไส
จังหวัด
กาฬสินธุ์
มวลน้ำขึ้นเยอะไหม
ขึ้นนิดนึงเฮ้ย
ขึ้นนิดนึง
โอ้ยมีขวดลอยของพี่น้อง
พี่น้องมีขวดลอยพอมีคนหาปูหาปลาเนาะ
มีเรือด้วย
มื้อหนึ่งเพิ่นก็ได้ปลายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบกิโลพี่น้องค่ะแต่ว่าเราก็
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลก็บ่ได้เดี๋ยวนี้พ่อข่อยบ่ได้หาพี่น้องขาปอกขาเปียขาเปียยามน้ำท่วมนาก็ท่วม
ท่วมเบิร์ดเลยพี่น้อง
ข้าวก็ท่วมบ้านนี้ก็
โอ้ย
หาปลาก็บ่ได้พี่น้องขาเปื่อยพ่อข่อย
เบิ่งพี่น้อง
พุ่น ช่วยไกลนี่ฝนตกนี่พี่น้องพุ่นลงมาเป็นสายเป็นสายอยู่ ข้อยก็ถ่ายอั่นคลิปไปพอให้พี่น้องทางกรุงถอกกรุงเทพได้เห็นบรรยากาศบ้านเราพอให้ได้คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ยามจั่งซี้คิดฮอดบ้านนี่นี่ เดือนตุลานี่ลมหนาววีวีค่ำมาเป็นสีลมหนาวคือจั่งลมหนาวอั่นหน้าหนาวแหมพี่น้อง ฝนก็คือจั่งสิส่งท้ายแหล่บ่ส่งท้ายแหล่มันเป็นจั่งใดซั้นเดะบรรยากาศ
แม่คนขี่คานเลย ขี่คานมากค่ะ
คนขี้คร้านรายการรายการคนขี้คร้านค่ะบ่แม่นรายการคนอึดเวียก
แม่
คนกายไปกายมาก็ว่าสูสองแม่ลูกเป็นบ้าติสูมาเว้าผู้เดียวมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ข้อยบ่ได้มาเว้าผู้เดียวข้อยก็มาเว้ากับอั่น
คอยมาอ้วน
พี่น้องป้องปายโอ้ฝนรินหนึ่งเม็ด ข้อยบอกกับพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะคะพอให้ได้เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วม บรรยากาศบ้านเราก็แสนสบายบรรยากาศบ้านฉัน
สบาย แต่เรา
แสนสบายอ้าวฟ้อนร้องเพลงให้เพิ่นฟังหน่อยร้องเพลงหยัง
เราก็เป็น
ร้องเพลงชาติได้บ่ ประเทศไทยได้บ่
ประเทศไทยเรือมันเนื้อ ไทย
ร้องเพลงบ่จบพี่น้องลูกเขมร
ลืม
ลืมพะนะพ่อเป็นทหารแต่ว่าร้องเพลงชาติบ่จบ
พอลองเป็นบ่
พ่อร้องเป็นบ่แหล้วพ่อเป็นทหาร
เอา
มื้อแลงไปถามเบิ่งเด้อ
แค่แล้วพอพอลองว่าโจพอเป็นคอมเมนต์
หนูก็เป็นเขมรแล้วตอนนี้
โมเมนต์ลองเลยอยู่ประเทศไทยรวมมาเนื้อชาติไทย
ตอนนี้น้ำก็
เป็นประชา
โอ้
รัฐ
ยฝนรินแล้วพี่น้องฝนฝนฝนนี่พี่น้องฝนฝนฝน
ประไทยไทย อยู่ดำรงคงไว้ไม่ได้ละมวล
ฝน ฝนปล่อยไป ฝนโอ้ยฝนตกไปมาอยู่
ตกแล้ว
ฝนกำลังลงเม็ดแล้วฝนกำลังลงเม็ดแล้วพี่น้องป้องไป
อยู่กับลองประเทศไทยได้
อยู่กับลองประเทศไทยได้บ่จบพี่น้องคะ
จบ
บ่จบกับประเทศไทย ร้องเพลงอัน อันนั้นได้บ่
ทางเอียง
ร้องเพลงหมอลำได้บ่ค่ะ
มาแล้วยัง
หมอลำซิ่งเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียเด้อเด้อเด้อเดียงดัง
เด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้งดัง
น้องต่อทำไม
ลืม
กฎของความคิดฮอดร้องได้บ่เพลงของแม่ตาม
หยุด บออะไรอะไรนะ
ร้องเพลงอันนั้นได้บ่ของลุงจอนร้องได้บ่
เนาะ
ร้องกันน่ะ
เกิดเป็นกระเทยยุคนี้ชีวิตดีๆบ่ต้องอัพแมนแต่งงานมีเมียมีแฟนก็ขอวางแผนครอบครัวกันได้เธอมาเป็นชะนีส่วนตัวฉันก็เป็นผู้ชายมีลูกเต้ากันไปสั่งความสุขใสกระเทยแม่ลูกอ่อน
ตอนนี้ฝนกำลังรินโปรยปรายเลยพี่น้องข้อยก็ถ่ายคลิปให้ชมมันทันได้ตกแฮงไหมพี่น้องพุ่น
โอ้ยเปียกไปแล้ว
เปียกอยู่ไสบ่เว้าไปหลายพุ่นขาวๆพุ่นแม่นบ่พี่น้องพุ่นเบิ่งบรรยากาศน้ำในค่ะน้ำก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพุ่น แต่ว่าทางในบ้านพี่น้องคะเบิ่งทางในบ้านแจ้งจางปางจางปางปานเปิดผ้าม่านกั้งพี่น้องคะ
แนะนำ แจ้งจังปั ง
แม่นบ่อยู่
โอ้มันก็เป็นรอยสั่นเลย
เอาก็เป็นรอยฝนไหม ลูกข่อยบ่เคยเห็นน้ำแกงบ่เห็นทุกปีพี่น้องคะตั้งแต่ลูกข่อยเกิดมาปีนี้ปีที่เจ็ด
เออ นี่
ลูกข่อยเห็นน้ำแกงตั้งแต่อยู่ในท้องจนเท่าเดี๋ยวนี้พี่น้องแปดปีแต่ข่อยจำความได้เลยพี่น้องคะตั้งแต่ข่อยท้องตั้งแต่ข่อยท้องข่อยว่ามันบายอยู่จักปีปลายอยู่ปีเดียว ข่อยคลอดแล้วปีหกหนึ่งมาปีจนมาหกแปดลูกข่อยใหญ่มากกับน้ำแกงพี่น้องคะ ใหญ่มากกับม่วนเปล่าเปียกละไป
เปียก เปียกแล้ว
เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะพี่น้องค่ะต่อไปจะพาเดินทางกลับบ้านแต่ว่าไก่พี่น้องชมบรรยากาศน้ำสวยงามธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง
แต่เขาไม่อยากมักฝนตกเลยพี่น้อง
ฝนตกเฮ็ดให้น้ำ
จืน
ขึ้น
คืนแล้วก็จืนจืน
จืนมากค่ะ
จืนแบบจืนเยี่ยนเยี่ยนเขานี่จืน
เงี้ยนเฮามันจืนอยู่แล้วค่ะเงี้ยนเฮาเป็นเรื่องปกติค่ะ
นี่ อยาก
หนทางนี่ก็ท่วมนะคะพี่น้องค่ะ
ไปเบิ่งทางฝุ่นก่อน
พาชมบรรยากาศฝั่งเปล่า ที่พาพี่น้องชมอยู่นี่เป็นฝั่งฝากเปล่าเขต ไปร่องคำนะพี่น้องค่ะเขตร่องคำเขตอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าที่ข่อยพาผู้เจ้าสิไปเบิ่งอยู่นี่เป็นเขตอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเขต
ไป
รอยต่อพี่น้องค่ะ
หูปวดตก
น้ำท่วมน้ำหยังก็ แจ้งละค่ะแจ้งน้ำท่วมรับปลากระป๋องละค่ะพี่น้องค่ะ
บ่หลับ
รับปลากระป๋องมาแทนข้าวนะคะ บรรยากาศก็สิเป็นจังพี่น้องเห็นนะคะฝนกำลังโปรยปลายแล้วพี่น้องว่าเป็นโปรยปลายแล้ว ฝนไหลลูกข่อยสิเมียแล้วค่ะพี่น้องค่ะขี่มอไซค์เมียผู้เดียวเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ฝนกำลัง จะตกหนักแล้วค่ะ หัวข่อยกำลังสิฟูค่ะพี่น้องค่ะสิบ่ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้สิไปแล้วสิ เข้าบ้านแล้วค่ะบรรยากาศมันน่ากลัวแล้วพี่น้องเนาะ หุ่นฟังเปล่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะหุ่นหุ่น หุ่น เขตอำเภอกมลาไสย เขตอำเภอร่องคำเขตรอยต่อ มันเป็นเขตรอยต่อกันค่ะนี่เป็นสะพานรอยต่อ หุ่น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  น้ำก็จะเยอะเยอะหน่อยนะคะ บ๊ายบาย บานนี้กันที่ว่า จบคลิปไปซ้ำนี้แล้วพี่น้องเนาะพรุ่งนี้มาเจอกันว่ารายการคนอึดเวียกสองแม่ลูกสิพากันไปใส คนบ่มีเวียก สองแม่ลูกจอมซ่าสิพาพี่น้องไปชมใสไปชมน้ำท่วมหรือไปชมบังใดช่วงนี้ก็น่าจะชมน้ำท่วมไปสักก่อนนะพี่น้องเนาะสองแม่ลูกอ้วนตึงพนาลูกข่อยว่าสิเปลี่ยนชื่อรายการไหมมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
คนหนึ่งอ้วนมากครับคนหนึ่งอ้วนนิดนึง
อ่ะสวัสดีค่ะจะพาไปแล้วค่ะค่ะฝากรับชมรายการ สองแม่ลูก
คุยลูกอ้วนด้วยนะจ๊ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ